สวัสดีครับ วันนี้วันที่9พฤษภาคม 2565 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยกไฟแดงนะครับอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บริเวณนี้ถ้าเลี้ยว ขวาก็สิไปอำเภอเลิงนกทานะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอโพนทอง นะครับถ้าตรงไปก็สิเป็น อำเภอเมยวดีนะครับ เอามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปตามถนน ไปอำเภอเมยวดีนะครับ อำเภอเมยวดีเรียกว่าถนน 2418 นะครับเด้อ เอาสิพาพี่น้องไป อำเภอเมยวดีครับ จากอำเภอหนองพอกจากไฟแดงไปนี่ประมาณจัก13 กิโลนี่แหละครับ เอาพี่น้องติดตามเบิ่งเลยครับเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับออกจากไฟแดงนะครับ ไฟแดงตรงนี้นะครับ เป็นไฟแดง ที่ว่าการสถานีตำรวจตลาดนะครับ นี่ครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นตลาดอำเภอ ตลาดสดนะครับของเทศบาล อำเภอหนองพอกนะครับนี่ครับเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายมือนี่แหละครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าทางหลวงนะครับ2418 นะครับ 2418 จากอำเภอหนองพอกนะครับ ไปอำเภอเมยวดี นะครับ ระยะทางประมาณ 13 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อ นะครับนี่ก็สิออกจากตัวอำเภอหนองพอกแล้วล่ะครับ นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายก็เป็นตลาดสดนะครับ เอาผมเลยออกมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นโรงเรียนนะครับหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์นะครับ เป็นโรงเรียนประถม นะครับ เป็นโรงเรียนประถม นะครับ แล้วก็ขวามือนะครับสิเป็นโรงเรียน มัธยมนะครับของ ประจำอำเภอหนองพอกนะครับ ด้านขวามือ นะครับ เรียกว่าโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยนะครับเด้อ อยู่ตรงข้ามกันเลยครับสองโรงเรียน เอามานี่พาชีเบิ้งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ เป็นธรรมชาติ นะครับของภาคอีสานเฮาย่ามเวลา ใกล้สิลงทำหน้านะครับ เดือนพฤษภาคมนี่แหละ มื้อนี้วันที่9นะครับ อันนี้เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอกครับ ออกมาจากนอกเขตเทศบาล ออกมานอกเขตเทศบาลนะครับก็จะเป็น อบต.หนองพอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสหกรณ์นะครับสหกรณ์การเกษตรอำเภอหนองพอกนะครับบริเวณนี้ครับ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดโคกระบือนะครับนี่เด้อ ตลาดโคกระบือ นะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณจัก4 โมงนี่แหละครับก็แดดจ้าเลย นะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้ออันนี้เอาเป็นรถไถทั้งหน้าผม นะครับรถไถสีแลนซ่าเลยครับ ยังมาแรงเพิ่นก็เปิดไฟสีขาวๆดอกทั้งหลังนะครับ เอาเลี้ยวเบิ่งกับจักมันรถไปรถมา <laughs> ส่วนมากที่เป็นจังซั่นรถไถนะครับ เอาถนนเส้นนี้ ไล่น้ำออกก่อนครับ มีน้ำติดอยู่กับโจกจักหน่อย เอาถนนเส้นนี้ก็ถือว่า พัฒนาแล้วครับเป็นลาดยางแล้วแต่ว่าขยาย4 เลนบ่ได้ครับยังเป็น2 เลนอยู่ นะครับ ซุมื้อตามชนบท ทางหลักๆก็สิเป็นลาดยางหมดแล้วล่ะครับซุมื้อนี้ เพราะว่าการลาดยางก็สะดวกสบายครับซุมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆครับแห้งเร็วๆนะครับก็ถือว่าสะดวกนะครับ เป็นถนน ทางหลวง หมายเลข2418นะครับเป็นถนนทางหลวงที่ดีครับเอาถือว่าดีละนะครับ รถกับบนหลายครับเพราะว่าเป็นเส้นทางออกไปตามหมู่บ้านนะครับ เอาอันนี้เป็นสะพาน โค้งนิดนึงครับ เอาบ้านนี้ก็สิเป็นบ้านป่าโดนะครับเด้อบ้านป่าโด นะครับบ้านป่าโดนี่สิเป็นตำบลหนองพอกอยู่ครับ นะครับบ้านป่าโดนี่สิเป็นตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรครับบ้านป่าโด นะครับ ปลาโดซื้ออยู่ในน้ำครับ <laughs> บ้านปลาโด นะครับเป็นโค้งนะครับแล่นจะเกิน50นะครับเป็นบ้านเลื่อนคนน้ำนะครับ นี่ครับบ้านปลาโดเด้อครับนี่ บ้านปลาโดตำบลหนองพอกนะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับถนน2418นะครับสีเลี้ยวซ้าย นะครับผมสีเลี้ยวซ้ายไปตามถนน2418นะครับ เอานี่แหละครับ บ้านปลาโดที่มีตลาดอยู่หม่องนี้นะครับหม่องนี้ตลาดขายของซูเนล นะครับผมก็เคยซื้ออยู่ครับผมซื้อคาทีนึงมาละ10 บาทได้หลายๆครับนี่ นะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับที่บ้านมีหยังก็เอามาขายกับบริเวณนี้ นี่ครับ โอ้คา เดี๋ยวผมเห็นคาครับ ผมซื้อคาสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเห็นคานะครับ มีรถมาทั้งหลังนะครับเดี๋ยวผมชะลอก่อน เดี๋ยวก่อนครับ เอาแอบก่อนครับแอบแล้ว เดี๋ยวผมลงซื้อคานะครับเด้อ นะครับซื้อคาก่อน
แข็งพวกน้ำก็ได้พวกกาแฟก็ได้ รอรถน้ำแข็งอยู่ ยายทอง เอาตามาขายให้พ่อใหญ่เนี่ย
อันนี้คือบ้านปลาโดนะครับเด้อบ้านปลาโดตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกอันนี้เป็นตลาดบ้านปลาโดเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังถ่ายอัดวิดีโออยู่
เนาะ ตลาดบ้านปลาโดเนาะครับนี่เนาะ
มีผักมีหยังขายครบเด้อจ้า
ตลาดบ้านปลาโดป่ะครับ
แม่นค่ะตลาดบ้านประดู่
บ้านปลาโด ผมขี่รถมา ผมเห็นคาเด้ผม <laughs> เอาคาอยู่นี่ เคยซื้อเท่านึงอยู่ คา โอ้มัดเท่าไหร่ครับคานี่ โอ้มาละ10 บาทนี่คือตลาดบ้านปลาโดนะครับคางามๆผมเคยซื้ออยู่
จ้า อันนี้กระปอกแล้วก็10 บาทคือกัน
คากับปอกกับ10 บาทคือกัน
จ้า
ผมมาแต่หนองพอกนี่ครับ ผมไปถ่ายตลาดงัว มุกหยังครับนี่
หมกปลาซิวใหญ่ปลาซิวถือดัง
หมกปลาซิวถือด่างปลาซิวใหญ่เนาะ ขายชั่วมือป่ะครับนี่บ่
แม่นจ้าหนูขายทุกมื้อ
มีหลายแนวครับตลาดบ้านๆนะครับด้วยตลาดบ้านปลาโด
ประจำของสวนเจ้าของเอง
อันว่างหันเขาเจ้าขายวันอังคารวัน วันศุกร์บ่ฮะ
แม่นมันปลูก
ปลูกเองเนาะปลูกเอง
จ้านี่ปลูกเองค่ะ
พริกก็ปลูกเองเนาะ
จ้าปลูกเอง
ผมเหลียวเห็นข่าเดี๋ยวผมจะเอาข่า
จ้า
มัดละ
มัดละ10 บาทจ้ะ พ่ออยู่ใส่กัน
รับไม่ได้
อ๋อ
เสียงเพลงคือใส่เสียงเพลงแต่ยาย
เดี๋ยว นี่คนพ่อเสียงเพลง เพิ่นบ่เห็นข่อยข่อยบ่บอกเพิ่น
บ่เห็นเจ้า
ข่อยมาเอาหมกไก่
ผมเอา 3อัน
จ้ะ
ข่า ซื้อข่าครับ
จ้ะ
งามงามข่า
มีกามีน้ำอย่านางมีอึ่งกับมีเด้อค่ะบ่กินบ่อึ่ง
เอาบ่อึ่งโอ้บ่ครับอึ่ง
จ้า
เอาไข่มันบ่ครับนี่
อันบ่อันนี้อันเอาอันนี้เต็งไว้ลูกไว้เพิ่นเอาปิดมาอันยกอันนั้นขึ้นเบิ่งแล้วค่ะไข่นั่นใส่ดินทรายไว้ย่านไข่มันออก
เอาบ่ โอ้ <laughs>
ฮะ
โอ้นี่อึ่งนะครับเด้อนี่อึ่งก็มีขายอยู่
อิหยัง อึ่งจากพ่อโลเนี่ยขาย200นั่นเพิ่นเนี่ยขาย
โลเท่าไหร่ครับอึ่งซุมื้อ
ตลาดก็จะขาย250จ้ะ
โอ้250
แม่อันนี้เพิ่นไปจับเองมาเลยเอาบ่ค่ะเอายังค่ะ
มกหยังนั่นนะ
หมกปลาซิวปลาซิวถือดัง
หมกปลาซิวอ้าว
ซิวใหญ่
อีหยัง
บ่
ฮวก
อันหัวจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวนั้นก็สิแปรรูปมันอยู่บีบขี้ไว้ตาเพิ่นอยู่
ฮวกบ่
บีบขี้ใส่จานขายอยู่จ้า ว่าไก่สิพกแกงใส่น้ำมันต้มแล้ว
พอแกงก็ไม่สมแล้วติ
แม่มันตัวใหญ่เป็นขาแล้วค่ะ
เอาเนี่ยอันนี้25แม่นเหรียญ5บ่
จ้า ตากับพ่อปันกัน
มกปลาซิวมกจักบาทนะ
หมกละ10จ้าหมกไก่เพิ่นเอาแล้วไม่ใหญ่นั่นเมาเพิ่นละ 3หมก
อันนี้เหรียญ 2บ่
สองมก
เหรียญ2บ่
สิแม่นอยู่ค่ะ
อ่ะ30 บาท
ค่ะ
ครับผม
เอาสองบ่ค่ะ
โอ้เคยซื้ออยู่ประจำเมื่อคานงามๆเลย ปลาซิว
ปลาซิวเพิ่นใส่ดัง
เอาพี่น้องผ่านมาเด้อบ้านปลาโดเด้อ
จ้า จ้า
เอาอยู่นี่ล่ะเป็นขายของบ้านๆครับที่ปลูกเองหาเองได้มาขายอยู่นี่ล่ะ
จ้า จ้าแต่เก่าก็มีหวายมีหยังค่ากันจะได้ก็บ่ทันได้ติดเบอร์โทรไว้นี่อยู่หวายกันจะได้สั่งจองล่วงหน้าแน่จักหน่อยจ้าหวายสดนี่
คันจั่งได้ก็มีเนาะ อ้ายพริกก็มีถูกๆเด้อครับเด้อหมกปลาซิว
จ้ากล่องละเซา
ผมซื้อข่าครับนี่30 บาทหาบเซ่ไปเลย
จ้า
<laughs> อึ่งก็มีเด้อ
อื่นก็มี
อึ่งก็มี
มะละกอกับลูกละ20 บาทจากต้นติดมา น้ำยานาง10 บาทที่ข้านย่องเพชรผมก็ขายเบิดแล้วกัน ก็ที่ว่าตะแกรงขายตอนเที่ยงตอนแลง
ขอบคุณหลาย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ๆได้ค่าแล้วผม นี่ขายน้ำครับรอน้ำแข็งอยู่นี่ท่านได้มาอยู่ โอ้ อ๊บอ๊บ
ระวังขี้ตมเด้อพ่อ
อ่า
จ้า
เอาพูละมัดพูละมัด
ตม อ่า
คนละหนึ่งมัด10 บาทบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยถูกถูกเด้อ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
10 บาทนั่นเสีย
บ่มีเงินหน่อยบ่ค่ะ
เอานี่ผมมีหน่อยดีเลย
จ้ะนั่นละดีค่ะแบ่งใส่
ห้าสอง
จ้ะ
นี่10
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เอาไป11เลยเอาไป
เอาก็ดีขอบคุณค่ะ
เออ
ให้ตีพร้อมตี
10
จ้ะ ให้ตีพร้อม เย็นหน่อยมาแลกจังหน่อยเนี่ย
นะครับเอาตลาดบ้านปลาโดนะครับเด้อขายของบ้านๆอะไรอยู่นี่ปลูกเองหาเองมาขาย นี่ครับผมได้ผักตำลึงได้คาเนี่ยแหละเมื่อ นะครับ
จ้ามื้อหน้าสิมีหลายอย่างอยู่อันย่านฝนตกก็เลยบ่เอามาลงหลายแหม
บ่
พ่อ
เอามันบ้าน
มื้อก็มีหลายเต็มเบิดทุกคนนั่นล่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ บ้านปลาโด ตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เอาผมรีวิวถนนมาฮอดนี่ละ มาฮอดนี่ก็ จอดซื้อนะครับผมอยากได้ค่าครับ เอาได้ค่าได้ผักตำลึงไปนำ